การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทย และนี่คือโอกาสที่ทุกคนรอคอย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทย จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นนี้ ซึ่งจะมีการจัดการแข่งขันใน สี่ จังหวัดที่สำคัญได้แก่เชียงใหม่ ภูเก็ต นครราชสีมา และกรุงเทพมหานคร โดยได้รับการสนับสนุนจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB การแข่งขันในครั้งนี้จะนำทีมวอลเลย์บอลหญิงที่ดีที่สุดจากทั่วโลกมารวมตัวกันเพื่อชิงความเป็นหนึ่งในโลกของวอลเลย์บอลหญิง ในวันเสาร์ที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีการแข่งขันรอบรองชนะเลิศที่ทุกคนรอคอย โดยมีโปรแกรมการแข่งขันดังนี้ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทีมชาติญี่ปุ่น จะพบกับทีมชาติตุรกี ซึ่งสามารถรับชมได้ทางช่อง พี พี ที วี และ เอ ไอ เอส Play เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทีมชาติบราซิลจะลงสนามพบกับทีมชาติอิตาลี โดยสามารถติดตามได้ทางช่อง พี พี ที วี และ เอ ไอ เอส Play นี่คือช่วงเวลาที่แฟนวอลเลย์บอลไม่ควรพลาด แต่สิ่งที่น่าสนใจคือทีมไหนจะสามารถคว้าชัยชนะในรอบนี้ได้ และคุณคิดว่าใครจะเป็นทีมที่มีโอกาสสูงสุดในการคว้าแชมป์ แสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง